วันนี้นะคะเราก็จะมาพับดอกมะลิตูมนะคะ แบบง่ายๆกันนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายกับริบบิ้นกากเพชรนะคะ ส่วนริบบิ้นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เราจะแปะลิงก์ด้านล่างให้นะคะ ก่อนอื่นค่ะเราก็จะใช้เป็นริบบิ้นนะคะ ประกบคู่นะคะนี่ทั้งหมดสี่คู่นะคะ ใช้ประกบคู่เป็นเนื้อทรายกับกากเพชรนะคะ ความยาวเราก็จะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า เซนค่ะ วิธีการพับนะคะ เราก็จะทำการทบด้านสั้นขึ้นด้านบนประมาณ สิบ เซนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะกะเอาเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดๆบีบๆแบบนี้นะคะนี่ ให้เป็นรอยเลยค่ะ กดแน่นๆนะคะ จากนั้นเราก็จับแยกออกมาค่ะ จับแยกออกมาทีละคู่แบบนี้นะคะ ให้ด้านสั้นจะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำคู่ที่สองเข้ามาเลยค่ะ เราก็เอามาคล้องคู่ที่หนึ่งนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ จากนั้นก็นำคู่ที่สามค่ะ เอามาคล้องนะคะ คู่ที่สองแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นคู่ที่สี่นะคะ นำไปสอดในช่องแรกนะคะนี่ จากนั้นก็คล้องเอาคู่ที่สามเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ จากนั้นค่ะใครอยากจะใส่เหรียญนะคะ เราก็สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็พับเก็บค่ะ เราก็พับเก็บเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ หรือว่าเส้นที่เป็นด้านสั้นนี้นะคะ สอดล็อกริบบิ้นเข้าไปแบบนี้นะคะ กดแน่นๆเลยค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ จากนั้นเราก็มาสอดเก็บอีกรอบนึง เราจะสอดเฉพาะเส้นที่เป็นเส้นสั้นนี้นะคะ ทั้งหมดให้ครบทั้งหมดสี่เส้นเลย จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ กดเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ พลิกกลับด้านมาอีกครั้งนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำมุมแหลมนะคะ ทั้งหมดสี่คู่ค่ะ หรือว่าสี่มุมนะคะ สอดเป็นคู่เลยค่ะ สอดให้ปลายริบบิ้นนี้นะคะ ชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เส้นที่สองนะคะ สอดปลายริบบิ้นชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ สอดเป็นคู่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับด้วย เส้นที่สามต่อเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นที่สี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับด้วยนะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำเกสรนะคะ ปัดริบบิ้นลงมาทั้งหมดก่อนนะคะ ปัดลงมาแล้วก็หยิบเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ คู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ จับเป็นคู่นะคะ จับคู่นี้ขึ้นมาค่ะ ปัดขึ้นไปด้านบนนะคะ โค้งปลายริบบิ้นกลับมาหาตัวเรานะคะ จากนั้นก็นำมาสอดในใต้เส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นนะคะ จะโผล่ออกมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ อย่างเบามือประมาณนี้ ต่อไปเราก็ทำคู่ที่อยู่ด้านบนอีกเหมือนเดิมนะคะ ทำทีละคู่ค่ะ คู่ที่อยู่ด้านบนนะคะ โค้งปลายริบบิ้นนี้นะคะ กลับมาหาตัวเรานะคะ แล้วก็นำไปสอดนะคะ ในช่องถัดไปเลย เกสรนี้เราไม่ต้องดึงแน่นก็ได้นะคะ ดึงประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามหรือว่าคู่ที่สามนะคะ แล้วก็คู่ที่สี่ค่ะ เมื่อเราดึงให้กระชับเราจะได้เกสรแบบนี้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ พับริบบิ้นนะคะ นี่มาด้านหน้าแบบนี้ จากนั้นนะคะ ก็นำปลายริบบิ้นบิดกลับมาหาตัวเรานะคะ แล้วก็นำมาสอดค่ะใต้เส้นเกสรนะคะ นำมาสอดใต้เกสรทีละคู่นะคะ อ่า สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะ กะเอาเลยนะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ ต่อไปเราก็จะทำเส้นที่สองนะคะ บิดมาเหมือนเดิมค่ะ บิดไปซ้อนใต้กลีบแรกนะคะ แล้วก็นำมาสอดใต้เกสรเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่างเบามือประมาณนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สามต่อเลย สอดลงใต้เกสรค่ะ ต่อไปก็เส้นที่สี่นะคะ ถ้าริบบิ้นยาวเกินไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับริบบิ้นลงนะคะ จากนั้นก็จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ เมื่อเราจัดกลีบให้เท่าๆกันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ เราจะใช้เป็นกรรไกรซิกแซกแบบนี้นะคะ นี่ ตัดให้เท่าๆกันตกแต่งให้สวยงามนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งหรือว่ากรรไกรนี้เราจะแปะลิงก์ด้านล่างให้นะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากจะตกแต่งใบนะคะ เราก็สามารถแปะตกแต่งใบแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับมะลิตูมค่ะ